สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kaning คาราเมล
Kaning คาราเมล
ค่ะ วันนี้นะคะนิ้งก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่า จะไปที่ไหนกันบ้างนั้น เดี๋ยว ไปรอดูกันเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะเป็น ไปกับนิ้งหนึ่งวันนะจ๊ะ
ระหว่างเดินทางก็ คุยกันไปเรื่อยๆ โอ้ยบรรยากาศมันช่างฟิลช่างดีเหลือเกินในวันหยุดนะคะ อันนี้เราก็กำลังเดินทางกันไปอยู่นะคะ
เจอคุณนายซื้อหมู
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ นั่นก็คือวัดหลวงพ่อโสธรเย้ เรากำลังเดินทางไปวัดนะคะ ต้องจอดที่ไกลๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงทางเข้าวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะรถเยอะมากๆเลยนะคะ จริงๆวัดก็มี ที่จอดแต่ว่าไม่เพียงพอนะคะ เดินเดินไปก็ระวังหลุมหน่อยนะคะ
ลืมกดถ่ายเมื่อกี้ บ่าเอ้ย
เพราะว่า <laughs> หลุมก็เยอะนะคะบ่อก็เยอะ นี่ก็ ยืนต่อแถวทำอะไรกัน อ๋อ ซื้อไข่ค่ะ เราก็มาเสี่ยงเซียมซีกันซะหน่อยนะคะทุกคน ที่เห็นนี่ก็คือ จริงๆเป็นคนไม่ชอบเสี่ยงเซียมซีนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำทีไรแม่งก็ร่วงเยอะทุกทีเลยนะคะ <laughs> ไม่เคยจะได้หวยกับเขาหรอก
เอาใส่ครับให้
เวลาปิดทองหลวงพ่อก็ถวายพระมหาชาติการมีปิดคิ้วแล้วก็เรื่องนะครับอยู่จุดคิ้วปิดทอง ห้ามมีสิ่งที่คุณอยู่บนแท่นพระ องค์หน้าที่คนเยอะเบียดกันจะปิดทองที่องค์อื่นไม่ได้นะครับมีหลวงพ่อพระโสธรเหมือนกัน หลวงพ่อพระโสธรที่องค์พิเศษหลวงพ่อพระโสธรท่านประทานให้พระปางสมาธิ ที่เรียกว่าปางสมาธิเพชรนั่นนะครับ หน้าองค์อื่นไม่ได้ แล้วก็ประดิษฐานอยู่มหาองค์ตามพระมหาวิหารที่กรุงไทย องค์รองลงมามหาสังฆราชองค์พ่อพระโสธรมหาองค์นะครับ ส่วนองค์ที่พระหน้าพระปางสมาธินั่นแหละองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร และจุดสี่ทองตรงไหนก็ได้
วันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ปกติคนก็เยอะมากมายอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองดีๆค่ะ
นะครับ มีที่พระมหาวิหาร ที่พระโบสถและที่โรเกครับ โรเกนั้นอยู่ทางด้านทิศใต้ของพระโบสถตั้งอยู่ด้านหลังศาลาการประเรียนทางด้านแม่น้ำบางปะกงนะครับโรเกตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ ธัญพัฒน์แดงน้อยธัญพันธ์แดงน้อย ทำบุญซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อ100 บาท พ่อคุ้มครองปกป้องรักษานะครับ นางสาวกันธิกาพันธุกุล ทำบุญซื้อที่ถวายหลวงพ่อ100 บาท พ่อคุ้มครองปกป้องรักษานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ภายในวัดนะคะ เราอยู่ด้านหลังของโบสถ์นะคะ โบสถ์จะเป็นสี
ไม่น่าเลย
เทาๆเหลืองอร่ามประกายทองอะไรอย่างนี้นะคะ สวยไหมล่ะ <laughs> สวยอ่ะ
พูดอะไรก็พูด ร่มรื่นไหมคะ บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
อากาศดีมาก
คนเยอะไหมคะ
คน
<laughs>
ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อแม่น้ำอะไรนะคะ <laughs>
ชื่อจาบะ
เนี่ยถ่ายป้าย
ถ่ายป้ายไปสุขาค่ะ อย่างนี้เหรอ
แล้วก็ชี้
ไปสุขา
น่ารักจะตายไม่เหมือนใคร อะไรเหมือนใครไม่ค่อยเด่นหรอกต้องอะไรที่เป็น ของเราแบบ เราเน้น เวลาไปเองก็ทำคอนเทนต์แบบเวลาเจอป้ายไปสุขาเองก็ถ่าย
สุขาค่ะ
ทุกครั้งที่เขาเขียนว่าทางไปสุขา เก๋ทำไมไม่เหมือนใคร เดี๋ยวได้ออกข่าวอ่ะคนก็จะเข้าไปดู
ไปสุขาค่ะ
ไม่เหมือนใคร
ถ่ายอะไรทำอะไรอ่ะโอ้โห เราไปดึง
แล้วไปดึงของเขามาทำไม
แบบเยอะมากเลยแบบเขาไล่เก็บตามซอยอ่ะ
ลูกใจใบ พ่อ
แม่มาดูก่อนได้ แม่เลยแม่เลยจ้า
แม่อยากกินอะไร แม่อยากกินหมึกหยอง
มาดูก่อนแม่อะไรดี
หมึกหยอง เดินไปฝั่งโน้น
มาดูก่อนนะ ปลาสลิดปลาช่อนปลาทูมันมี
ไปไหน
อะไรป่ะแม่มาดูก่อนมา
ไม่พาไปฝั่งโน้น เอ๊ะ
แม่จะไปเดินตลาดนี้
แม่เขาอยากมาเดินตลาดนี้อยู่แล้ว
รางวัลใบจ้าขอให้คุณรวยๆนะคะ รางวัลใบจ้ารวยๆค่ะ
ไปดูที่ใบละ
99แม่ใบละ100เพียบเลย
ไม่ใช่นี่
อะไรนะ
คนเยอะมากเลยจ้า
มาต่อกันวัดที่สองนะคะ นั่นก็คือวัดพระพิฆเนศนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปนะคะ
ที่นิวชอบใช่ไหม เจ๊ชอบ
แต่ว่าพิฆเนศอยู่ตรงนู้นนะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ใช่ ไปดูพระพิฆเนศเหรอ
ก็เดินไปทีนี้ทำไม ตรงนู้นไม่มีพระพิฆเนศเหรอ
สวยอ่ะ
เนี่ยของกินเยอะแยะมี ยังไงของกินเยอะแยะ เดินฝั่ง
ไม่ไง
นะกินฝั่งไหนฝั่งนี้
แม่น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ยมีโบสถ์กลางน้ำมีโบสถ์กลางน้ำยังไงที่เขาไปถ่ายรูปกันน่ะ
อ๋อ ร้านอาหาร
เองไม่กินกันเหรอ ฮะ เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมที่แบบ
ถ่ายรูปเปล่า signature ของวัดนี้เขาเหรอ
ทำไมมันอธิษฐานคนเดียว
หืม
มีไม่ตังขอตังเหรียญ
ใครกระซิบเหรอ อะไรอ่ะ ไม่ทำบุญนะเนี่ย ขอตังเหรียญ ทำอะไรอ่ะ กระซิบว่า
ขอพรไงขอพร
กระซิบหู
เองก็ขอพรให้เงินเดือนขึ้นเร็ว
โอ้ย
นี่
กระโปรงเปิด <laughs> ปล่อยแล้วรวยเขาว่าอย่างนั้นนะ ขออะไรแม่
ฮะ
โอ้ย
เดี๋ยว ติดโทรศัพท์
ไปเธอไป ปล่อยเป็นคู่ ไปนะจ๊ะ ไปหายไปเลยจ้ะ หายไปแล้ว
ไอ้ปานิโม
ไม่ใช่
อย่าไปให้เขาจับมาอีกนะ
เรียบร้อยถวายแดกไปแล้ว
โอ้ยกระโปรงเปิด โอ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ สวยนะเนี่ย จริงๆมันก็สวยนะเนี่ย เขาให้เดินบนรอบไหนอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้เขาเรียกว่า วัดสมาน วัดจริงๆแล้ววัดนี้แทบจะไม่ใช่วัดแล้วนะคะ แทบจะเป็นตลาดตลาดหนึ่งเนาะ
ตลาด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 
<laughs> ระหว่างโดเรมอนกับพี่นิวอันไหนอ้วนกว่ากัน เราเอง
โดเรมอน
อร่อยไหม สวัสดีเพื่อนเหรอเฮ้ยดูดนมไหมเหรอ
อ่า มันจะงับมือเมื่อกี้
หิวหิวอยากกินนม
ปลาคาร์ฟดูดนมเมื่อกี้ ไปเอามือมันกิน
หิวหิวอยากกินนม
เมื่อกี้มันจะกระโดดงับมือ เขาต้องเนี่ย
ช้าง ลอดท้องช้าง ลอดท้องช้าง กันแล้วนะจ๊ะ ชื่อวัดอะไรพี่นิว <laughs> วัดนี่แหละ
ถามพี่ต้นดิวัดอะไร
วัดชื่ออะไรอะพี่ต้น วีระโพธาราม
เนี่ยวีระโชติตารามเนี่ย
Very hot ทำไมหน้าน้องแดงมากเลย ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ยกมือ <laughs>
เอาดิ โน่นไปลงทะเบียน
โอ้ยเปียกเลยอะ
เห็นไหมห้ามสูบบุหรี่ปรับ บอกคือไม่ใช่ไม่มี
โอ้ยร้อน
เนี่ยศาลาไอ้ไข่ไอ้สิ่งที่เขามาขอหวยกัน เฮ้โน่นไป นั่งตามต้นไม้นู่นเลย เฮ้ยอันนี้หลวงพ่อทันใจ
ทันใจเลยปะ
เนี่ยเขาอันนี้หลวงพ่อทันใจแม่
ซูมก่อน
อันนี้ก็จะเป็นด้านในของโบสถ์สีขาวๆที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็คือด้านในก็จะ เหลืองทองอร่ามสีเทาเปล่งประกาย ไปหมดเลยนะคะ ก็คือ สวยนะคะด้านใน
อันนี้คืออะไรนะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ วัดอะไร เจ๊วัดอะไร
วัดอะไรต้น
วัดวีระ โชติตาราม สวยปะ โอเค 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 ถ่ายรูปดีกว่า